ธรรมคำสอน ขอแสงสว่างแห่งดวงประทีปส่งถึงทุกคนทุกท่านให้ได้รับบุญร่วมกัน อานิสงส์แห่งบุญนี้จงแผ่ไปให้ไกลไพศาลไปทั่วทุกทิศทุกทาง ท่านใดก็ตามที่ได้เอ่ยชื่อฝากดวงชะตามากับข้าพเจ้า บัดนี้ข้าพเจ้าทำหน้าที่ให้แล้ว ขอให้ผลบุญแห่งแสงสว่างแสงแห่งธรรมนี้ จงนำส่งถึงทุกคนทุกท่านได้สาธุการอนุโมทนาบุญ ส่งผลบุญนี้ให้ลดเคราะห์ลดกรรม และนำพาชีวิตของทุกคนทุกท่าน ให้มีความสุขความเจริญ พ้นจากความทุกข์ทั้งหลาย มีกายดี มีวาจาดี มีจิตใจที่ดีงาม จงนำพาซึ่งความสุขความเจริญ และขอให้ผลบุญผลแห่งการทำความดีนี้ เป็นที่ <coughs> อยู่ในพระเนตรพระกรรณของพระพุทธองค์ นำพานำทางให้เกิดขึ้นแก่มนุษย์ทั้งหลายเหล่านี้ ญาติธรรมกัลยาณมิตรทั้งหลายที่มีจิตใจที่ดีงาม เป็นมิตรที่ดีต่อกัน ขอจงนำพาซึ่งความสุขความเจริญ เกิดเป็นสิริมงคล เกิดขึ้นแก่ทุกคนทุกท่าน ทั้งครอบครัว เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ พ้นจากเคราะห์โศกโรคภัยทั้งหลาย จงมีแต่ความสุขกายสบายใจ มีจิตใจที่ดีงาม ส่งผลให้ทุกท่าน มีกินมีใช้ไม่ขัดสน มีทรัพย์ไม่ขาดแคลน มีเงินไม่ขาดมือ เจริญรุ่งเรือง อุดมทรัพย์ อุดมโชค อุดมสมบูรณ์พูนพร้อม ทำสิ่งใดจงสำเร็จมั่นคงมั่นคง ทำกิจใดๆก็ตามจงลุล่วงสำเร็จไปได้ด้วยดี อย่าได้ติด อย่าได้ขาด อย่าได้มีอุปสรรคใดๆเกิดขึ้น ขอแสงแห่งพระธรรม ขอแสงแห่งเทียนสว่างนี้ ส่องเป็นที่ประจักษ์ นำพาให้เกิดขึ้นแก่ทุกคนทุกท่าน ด้วยบารมีญาณแห่งพระปางเปิดโลก ซึ่งเกิดอยู่ณวัดถ้ำธรรมโอสถแห่งนี้ ขอบารมีญาณแห่งครูบาอาจารย์ผู้มาสถิต เมตตานำพานำทางให้ข้าพเจ้าทำหน้าที่ในการช่วยเหลือมนุษย์ทั้งหลาย ช่วยเหลือญาติธรรม ช่วยเหลือกัลยาณมิตรทั้งหมดทั้งสิ้น จงบังเกิดเป็นพระปัจจัยนิสัยหนุนนำให้เกิดขึ้น ด้วยญาณบารมีของพระองค์ท่าน บัดนี้ข้าพเจ้านางสาววรณันท์คำฟอยได้ทำหน้าที่สำเร็จสมบูรณ์ดีแล้ว ขอให้ผลบุญนี้จงมาเกื้อกูลสนับสนุนและส่งเสริมให้ข้าพเจ้า จงได้สร้างกรรมดีเช่นนี้ตลอดไป ขอให้ข้าพเจ้านับจากวันนี้จงนำพาให้ทุกคนพ้นจากความทุกข์ด้วยการเจริญสติปัญญาเป็นที่ตั้งยึดมั่นในการทำความดี ขอแสงแห่งบารมีพระองค์ท่านทรงเมตตาประทานให้พรให้เห็นผลทันทีทันใด ณ บัดนี้ด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุ